ท่ามกลางไอจีแห่เชียร์กลับมารักกันอีก ได้เทสที่คู่รักนางเอกปิดฉากรัก 8 ปี ล่าสุดฝ่ายชายก็โผล่ส่งกำลังใจให้ เพิ่งประกอบปิดฉากรัก 8 ปีมาหมาดๆ ระหว่างกรีน อัษฎาพรกับธันวา สุรจันทร์ที่เลิกกันไปเพราะว่าเรื่องเล็กน้อยของไลฟ์สไตล์ด้วยและความชอบที่ต่างกัน และพวกเขาก็พยายามปรับกันแล้วแต่ก็ยังหาจุดตรงกลางไม่เจอและสักที คอมเมนต์คอนเฟิร์มไม่มีเรื่องมือที่ 3 ล่าสุดสาวกรีน อัษฎาพรนั้นก็ได้เคลื่อนไหวโพสต์ลงในอินสตาแกรมส่วนตัวหลังจากมีสัมภาษณ์ครั้งแรกหลังเลิกกับธันวาระบุข้อความว่าขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะที่ตอนนี้โอเคขึ้นแล้วค่ะแล้วพร้อมลุยงานและไม่ไปเรียนต่อแล้วจ้าและในขณะที่หนุ่มธันวานั้นก็เข้ามาส่งกำลังใจให้สีแดงด้วย3ดวงและท่ามกลางแฟนคลับคอมเมนต์และได้ระบุว่าเสียดายที่กลับมารักกันอีกเหมือนเดิมได้ไหมขอบคุณที่ยังรักและนึกถึงกรีนนะคะและมีมิตรภาพแบบนี้น่ารักค่ะและรักษาไว้นานๆนะคะเสียดายจังและแวบๆคือคนตกใจมากๆค่ะยังไม่คิดยังไงก็ต้องสู้นะคะทั้งคู่เลยเป็นต้น